สบายดี FC ยามเช้าสุผู้สุคน หน้าข้อยก็ยังเขียวคือเก่าพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนนี่ทักหาหมอแล้ว หมอว่าให้ข่อยไปอันเช็คดังบ่ได้มื้อนี้นะ ให้ไปเช็คเบิ่งดังเบิ่ง เพิ่นย้านมันอักเสบเนาะ โทรบอกว่าอันถืกลูกตบว่าเบิดแฮงเลย เขามาเช็คเบิ่งคลินิกเด้อ เผื่อมันอักเสบเพิ่นว่า ลิปมันพี่น้องเอ้ย หอมหอม เผื่อมันอักเสบถืกอันลูกตบ แต่ไคแต่มันบ่เอียงบ่เบี้ยวเนาะพี่น้องเนาะ ข่อยอุกแต่มันอันนี้นะบ่เซาอันดำจักเทื่อนี่ 10 กว่ามื้อแล้ว จัก 10 เท่าใดมื้อแล้ววะ ลืมแล้ว บ่ได้นับ 12 บ่หรือ 13 เห็น FC เม้นมาหลายๆ คนว่าบ่ต้องแก้แล้วเด้อ ว่าน้องอ้นว่า ดังงามแล้วบ่ต้องไปแก้ มันเสียเงินแล้วเนาะ ว่าคันมันรัดแก้มันสิงามขึ้นกว่านี้ ก็เชื่อ FC แบบเชื่อคนเบิ่งเลยเนาะพี่น้อง เฮาก็ต้องเชื่อคนเบิ่ง ต้องเชื่อคนเบิ่งว่า เออ คันงามแล้วเฮาก็บ่อันนั้น บ่แก้เนาะพี่น้องเนาะ คันมีคนติหลายว่า เออ บ่งาม บ่งาม บ่เข้ากับหน้า โอ้ย เก็บเงินไปแก้แท้ๆ อีหลีเด้ มันเป็นอันนั้นเด้พี่น้องเอ้ย อันนี้เอาเสียงหลายก่อนเนาะ เสียงหลายว่า เออ เข้ากับหน้าเจ้าแหละสาวอ้นเอ้ย น้องอ้นเอ้ย ข้อยก็ดีใจเนาะ ว่าเข้ากับหน้า อีแม่ก็ว่าเข้ากับหน้าอยู่ บ่ต้องไปเฮ็ดหยังมันอีกแล้วอะ
งามแล้ว มันพอดีกับหน้าเจ้าแล้ว เขาจะว่าบ่งามก็อย่า แม่เบิ่งงามก็พอ
อีแม่ว่างามบ่ แม่นแล้วเจ้าค่ะ เกินเฮาบ่เสริมเจ้าก็ว่าลูกงามอยู่แล้ว <laughs> เนาะ คำว่าเป็นแม่นะพี่น้อง ลูกตัวเองผลิตออกมาแท้ๆ เนาะ ลูกตัวเองขี้ร้ายก็ว่างาม ผู้เป็นแม่ให้ว่านั่น แต่วันนี้ อันนี้เฮาก็ FC ส่วนหลายเนาะ ก็เบิ่งซอยอ้น <laughs> ก็ว่าบ่ต้องไปซ่อมไปแปลงอีหยังมันแล้วว่ะ บ่ต้องไปแก้แล้ว งานแก้เนี่ยอ้นก็เตรียมเงินไว้ 50,000 พู้นแหล้วพี่น้องเอ้ย ว่าสิข้ามไปฝั่งไทยอะ มันโอเคแล้วแหล้วว่าซั่นแหละ ความคิดเจ้าของ เตรียมเงินไป 50,000 แล้วแหละ หาคลินิกดีๆ อันนี้ก็มันก็ว่าเข้ากับหน้าอยู่ก็เลย เอาทรงนี้ไปก่อนเนาะ เอาทรงนี้ไปก่อน เสื้อ FC ฟังความ FC อยู่ได้เห็นว่า FC ว่างามข้อยก็ว่างาม ข้อยเอาเสียงส่วนหลายเนาะ แต่ตาข่อยนะพี่น้อง สมนานเศร้าซ้ำเศร้าหยังแต่ว่า คันสิไปติดอีกก็คือว่าอัน แต่ว่าเฮาเป็นคนเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะหมอเพิ่นว่าอยากให้ไปติดอยู่แต่ว่ามื้อนี้วันที่เท่าใดแล้วนี่ เบิ่งวันที่ก่อน มื้อนี้วันที่25 25 26 27 28ยัง3มื้อก็ไปตัดไหมเลย ก็เลยว่าสิ ทักบอกเพิ่นว่าบ่เข้าไปติดดอกว่ามันก็บ่ได้เอียงบ่ได้หยังหั้นนะแล้วก็มันก็บ่ได้เป็นหยังก็บ่ได้ปวดบ่ได้เจ็บแล้ว ก็สิบอกหมอเด้ๆๆนี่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 โตการนี่ มาแล้ว โตการนี่ โตการข่อยนี่นี่นี่มาแล้วมื้อนี้อาบน้ำแต่เช้าเลยอาบน้ำใดขึ้นมาใหม่อุ่นอุ่น น้ำในคันซ้ำให้แม่ข่อยได้ใหม่นะอุ่นแท้ๆฮะ อาบโลด แม่ แม่ ข่อยได้ใหม่นะอุ่นๆนะ มีดังแล้วก็คือว่ามั่นใจในได้คนเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ดังแม่ก็บ่มั่นใจปานใด คอยลูกอยู่เด้อ ยังอยากทาพี่น้องเอ้ยจะเห็นอะไร ตัวการข่อยนี่ น้องเมฆ ระวังเมื่อคืนนี่นอนจะมาจากรับ เจ็บหัวแห้งหนึ่งมากอะสองมากละห่วงดังตัวเอง ห่วงดังเที่ยวงุมแต่ดังว่ะ เที่ยวยันมือลูกยันมือผัว น้องเมฆนอนทางกลางเลย ไปสระผมแล้วมื้อนี้ อ้าวบัดลูกลิปสติกลามติกแล้วไป ยังเป็นนั่นอันนะ อีกมือสองมือคือสีเศร้าเคี้ยวเนาะพี่น้องเนาะ มือตัดไม้คือสีเศร้าวะ คือสีเศร้าเคี้ยว หนาวบ่แม่
บ่
ป้าตุ๊กบ่แม่นแนวกินได้ย่าแม่ได้นี่ได้
บ่หนาวบ่หนาว อาบแล้วก็อุ่นในที่
ผู้เขาบ่ฮู้เนาะ แล้วถึกต่อยคักๆอีนี่ถึกต่อยคักๆหัวมันต่อยคักๆใช่ปะ คุ้มตาเขียว เนาะคือนะแม่
อืม
พวกเขาเจ้าอีนี่ถือผัวต่อยแท้ๆ มามันชาคิวนี่ มีความสุขจังเลยมีความสุขจังเลย มีความสุขกับใบหน้าใหม่ตัวเองเด้อพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ก็เห่อจักร้อยเนาะพี่น้องคือกันก็เฮาคนเฮาได้อิหยังใหม่ๆเข้ามาแหละ มันสิเห่อนะคือกันก็ได้รถใหม่คือกันก็จะขี่ดุๆเนาะพี่น้องเนาะ อีหยังที่ได้ใหม่ๆหันเพิ่นสิมีความสุขดอก <laughs>
มัน
ก็เพิ่นได้เกิบใหม่คือกันเพิ่นก็สิใส่ตลอด เพิ่นเบื่อแล้วก็ เข้ากงเนาะ ใส่อยู่แต่ว่ามันบ่ดุหั้นนะสิจ้ะ คือกับคอยเห่อนี่แหละเขาก็มาเยื่องไว้ <laughs> ดุๆพี่น้องเอ้ยมีความสุขกับการได้เยื่องเบิ่งดังตัวเอง โอ้ยอีห่ามึงเอ้ยผู้ลางคนน่ะ ได้แล้วความสุขของข่อยอีดีเด้อ อีบ้านนอกก่อนเนาะ บ่เคยมีจมูกว่ะ แต่ดีแล้วบ่เคยยอมรับ
มือเอาทางปากหายใจ เอาทางปากหายใจเนาะเอามาเอามามาเลย หายใจทางปาก
อย่าปากประแดกเคยเยานะ
เอาดึงจมูกเลย
แต่จะปากประแดกความสุขของข่อย อีหยัง คนเฮาอะ
แต่ก่อนหายใจทางปากเนาะ
ก็ต้องหาความสุขแต่ตัวเองเลยเนาะ เจ้าอย่าเว้าเจ้าหัน
มัมมัมมัมโอ้ยมัมมัมมันแซ่บอะไรวะ
ข่อยเฮ็ดข่อยบ่ได้พาครอบครัวอึดหิวก็พอนะ
มัมแซ่บเลยปะ
คันว่าข้าวขาดแรงแกงขาดหม้อไปเฮ็ดจมูกซะมันแม่นอะนะ <laughs> แม่นบ่ FC <laughs> อันนี้ข้าวขาดข้าวอิหยังก็ข้าวก็บ่ได้ขาดแกงก็บ่ได้ขาดหม้อ ข่อยเฮ็ดก็ไม่ได้ เป็นไร ก็บ่ได้แพงเฮาใด
พระแบบนี้ได้สิไปติดมันยังเฮ้ย ระวังเอาว่ะ
ข่อยระวังมือเจ้ากับลูกเจ้าขนาดเมื่อคืนนี่ เจ็บหัวเต้นมุบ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 ระวังมือผัวกับลูกกับพูดหนึ่ง
ไอ้น้อยกับแม่เท้าแม่เท้า
สิไปอันนั้นก่อน สิไปสระผมเลยพี่น้องเอ้ย เสริมสวยอีกก่อนเด้อข่อยเด้อ
ข่อยยังบ่ทันเห็นหยังแต่ข่อย
เจ้าบ่ต้องเฮ็ดหยังดอกเจ้าข่อยบ่ให้เจ้าหล่อเลยนะเจ้านะ เสื้อผ้าใหม่ๆก็บ่ซื้อให้อีกพี่น้อง เพราะว่ามันสิหล่อ มันหล่อเลยอัน เซนเจ้าหน่อยสิมีคนมักผัวข่อยบ่ได้ดอก ข่อยสงวนให้มันเน่าๆแนวนั้นแหละ <laughs> ข่อยงามผู้เดียว เพราะว่าข่อยจังได้ข่อยก็อยู่นำลูกข่อยนะ
นำ
<laughs> บ่ได้ไปทางใด
นำนำนำ
ความเห็นส่วนตัวไป
โอ้ยลายคำเลยได้นี่
ความคิดส่วนตัวเนี่ยฮะเห็นแก่โต <laughs> เห็นแก่โตได้งามผู้เดียวผัวให้มุดยูดว่าซั่น แล้วแต่มื้อเดี๋ยวไปแล้วก่อนจังสิซื้อเสื้อโลๆงามๆให้นุ่ง ตอนนี้ก็ให้เน่าๆไปก่อน ให้มันเน่าไปก่อน ลงโทษพี่น้องเอ้ย ขอหามามื้อทุกมื้อ มันใส่เน่าๆนั่นแหละ <laughs> มันจะควมก่อนนี่ก็เนาะพี่น้องเนาะ ข่อยงามผู้เดียวก่อน เอ้ย พอ เดี๋ยวตาข่อยเศร้าเขียวกับโอแล้ว ตอนนี้ตาข่อยยังเขียวอยู่ ทาลิปมันก่อน เดี๋ยวฉันจะไปร้านเสริมสวยไปสระผมก่อนเด้อไปอบผมก่อน ความสุขของแม่ยิง <laughs> เป็นคือข่อยแหละบออยู่บอเนาะบางคนก็เป็นคือข่อยนี่แหละ มาถ่ายรูป
ข่อยยังหน้ายังบ่สวยเลยเอ้า
บอมาโลด มาเน่าเลยเจ้าหาจะได้ขอกระถ่ายรูปนำคือเก่าแต่ละมื้อยามมื้อเช้าต้องมาถ่ายรูปเมียหิมา
หน้ายังบ่ได้ทา บ่กินแล้วบ่นี่
เออมา เน่าแล้วผัวกับพี่น้องเอ้ย
เนา <laughs> บูดแล้วพี่น้องเอ้ย
เออให้มันเน่าอยู่นี่แหละ 1 2 3โอเคเนาะพี่น้องบ๊ายบาย